อ้าวพูดถึงเรื่องการไปท่องเที่ยวดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็ช่วงตรุษจีนใช่ไหมวันเที่ยวอะไรแบบนี้คุณผู้ชมอาจจะยังนึกอยู่ว่าอยากจะไปเที่ยวไหนกันดีกับครอบครัวอะไรแบบนี้วันนี้เราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจแล้วก็ไปสูดอากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์มาฝากแล้วก็ที่สำคัญคือเที่ยวในเมืองไทยก็มีที่เที่ยวสวยๆเยอะ
จ้ะ ค่ะ ใช
ครับ
่
อ่ะคุณผู้ชมครับพอไปเที่ยวกันแล้วนะเราก็ต้องนึกถึงผู้สูงอายุกันหน่อยใครที่อายุเยอะขึ้นอายุมากขึ้นนะครับหูตามันฝ้าฟาง
ค่ะ ใช่ ค่ะ คุณอันนี้กี่นิ้ว
มองอะไรไม่ค่อยเห็นอ่ะ
กี่นิ้ว
น่าจะสัก3 นิ้ว 4 นิ้ว
ใกล้ละ
หูตาไม่ค่อยจะดีแล้ว
คุณชนะ
เรียกใครนะ
คุณชนะ
เรียกใครนะ
คุณชนะ
นี่ไงเห็นอาการมันมา
เออ
อายุเยอะขึ้นอาการมันจะออก
ค่ะ
ทีนี้แหละคุณผู้ชมทำยังไงใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคที่เป็นโรคต้อกระจกต้อตาอะไรพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีการแพทย์แผนไทยที่เป็นยุคสมัยใหม่เข้ามาปรับปรุงใช้หนามหวายในการช่วยรักษาโรคต้อตาได้
หนามหวายเนี่ยนะคะคุณ
เอ้าไม่เชื่อไปดูครับ ไปกันที่นี่เลยเห็นไหมนี่เขาใช้การรักษาตามศาสตร์แพทย์แผนไทยที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดพิษณุโลกครับ
ค่ะ
ก็มีผู้คนเนี่ยนะครับเดินทางมารับการรักษาวันละเกือบ100รายเลยทีเดียววิธีการรักษาของที่นี่ก็คือจะใช้ หนามหวาย ซึ่งเป็นพืชพื้นบ้านของไทยนะครับมาบ่งตุ่มเล็กๆที่แผ่นหลังเขาบอกว่ามันสามารถช่วยลดอาการตาฝ้าฟางแสบตาคันตาน้ำตาไหลมันเป็นสาเหตุของโรคต้อ
ค่ะ
ของผู้สูงอายุได้ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะเขารักษาด้วยการใช้การอ้างอิงการรักษาแนวเส้นประธานสิบตามตำราแพทย์แผนไทย
อ๋อ
มีวิธีการนะก็คือวิธีการรักษาแบบนี้ช่วยให้ผู้ป่วยมีอาการที่ดีขึ้น
ค่ะ
ไม่เชื่อไปลองฟังเสียงของผู้ที่มารับการรักษาเขาลองพูดถึงอาการของเขาหน่อยว่าพอได้รับการรักษาแบบนี้แล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ
รู้สึกว่ายังไม่สว่างเท่าไหร่พอครั้งที่สองครั้งที่สามก็สว่างขึ้นหลังจาก รักษาแล้วก็รู้สึกว่าสบายขึ้น
ก็รู้สึกว่ามันจะฝ้าๆหน่อยๆเหมือนยังไม่ค่อยดีอ่ะพอครั้งที่สองก็รู้สึกว่าดี สามดีสี่ก็รู้สึกว่าพอมองอ่านหนังสือแล้วพอรู้ว่าพอเห็นนะ
การรักษามุมต้อด้วยหนามหวายนะครับผู้ป่วยที่ส่วนใหญ่ที่มารักษาจะเป็นลักษณะของต้อเนื้อต้อลมต้อกระจกแล้วก็ต้อหินนะครับที่มีการรักษาแล้วก็เห็นผลได้ชัดเจนก็คือผู้ป่วยที่มีอาการ เคืองตาน้ำตาไหลนะครับ ผลของการรักษาที่ได้ศึกษามานะครับก็คือน้ำตาไหลลดลงเคืองตาไหลเคืองตาน้อยลงนะครับ
เห็นไหมคือมันต้องใช้เวลาในการรักษาอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
ที่ผู้สูงอายุที่เขามารับการรักษาเนี่ยเขาบอกว่า ครั้งแรกยังไม่ค่อยเห็น
ใช่
ครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยก็ยังไม่ค่อยเห็น
ครั้งที่4ครั้งที่ 5
พอครั้งที่4ครั้งที่5เอาแว่นตามาเช็ดเช็ดเช็ดแล้วก็ใส่เฮ้ยชัดเลย
คือมองเห็นชัดเลย
คืออ๋อแว่นไม่แว่นมันมัวมองไม่ชัด
สรุปอยู่ที่แว่น
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
คือเขารักษาเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาครั้ง
ค่ะ
ค่ะ
แรกอาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่แต่พอครั้ง 2ครั้ง3เริ่มดีขึ้นสายตาเริ่มมองเห็นได้ชัดขึ้นและสามารถอ่านหนังสือได้
ใช่ ค่ะ คือดิฉันว่าทุกๆการรักษามันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ให้เวลาแล้วก็ต้องทำปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างดีอยู่แล้วนึกออกไหมอย่างเช่นถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะหายภายในการรักษาครั้งเดียว
อืม ครับ อืม
มันก็คงจะไม่ใช่การรักษา
เออ
อืม
มันคงเป็นแบบมนต์วิเศษ
ใช่
ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้อะ
ค่ะ
อืม
ก็ต้องให้เวลากับมันนิดนึงนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองดีๆทำตามคำแนะนำแพทย์อะไรแบบนี้พบแพทย์เป็นประจำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องย้ำนะครับว่าถ้าหากจะไปรับการรักษาแบบนี้อย่างแรกที่ควรทำก็คือ
ทำไงคะ
คือ
ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน
ถูกต้อง
นะแล้วก็เช็คเรื่องสุขภาพของตัวเองด้วยเพราะว่าการไปรักษาแบบนี้บางทีมันก็ต้องขึ้นอยู่กับโรคประจำตัวบางอย่าง
ค่ะ ใช
ใช่
หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราเป็นอยู่เนี่ยสุขภาพร่างกายเราเป็นยังไงก็ต้องเช็คกับเขาให้ดี
่
รับ
ก่อน
ค่ะ
การรักษาแบบนี้ได้หรือไม่มันขัดกันหรือเปล่านะคะก็ขอคำปรึกษากันได้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแพทย์ทางเลือกในการดูแลสุขภาพแล้วก็การดูแลรักษาโรคด้วยนะคะ
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
อืม